คุณเคยสงสัยไหมว่าความรักที่เริ่มจากข้อตกลงปลอมๆจะกลายเป็นความรักแท้จริงได้หรือไม่ ในช่วงเวลาที่สงครามโหมกระหน่ำ ทุกวินาทีคือความตายและทุกสายตาคือความไม่แน่นอน เธอและเขาต้องเผชิญทั้งความกลัวความสูญเสียและแรงดึงดูดที่ซ่อนอยู่ คุณจะได้เห็นความรักที่งดงามท่ามกลางความอันตราย และเหตุการณ์ช็อกที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรง ความลับความรักและชีวิตที่เสี่ยงทุกวินาที เรื่องราวนี้จะพาคุณไปสัมผัสทั้งความตึงเครียดและความโรแมนติกจนถึงวินาทีสุดท้าย ฝนตกหนักบนถนนเล็กๆที่เต็มไปด้วยโคลน เสียงล้อรถบดลงบนพื้นเปียกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แสงไฟจากร้านกาแฟสลัวๆส่องกระทบหยดน้ำบนหน้าต่าง สายตาของเธอสแกนไปทั่วห้อง ทุกอย่างดูปกติแต่หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ กลิ่นกาแฟผสมกับความชื้นทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว เขานั่งอยู่ตรงมุมโต๊ะ รอยยิ้มดูอ่อนโยนแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความกังวล มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อถือแก้วน้ำ พวกเขาแต่งงานเพราะข้อตกลง แต่ทุกครั้งที่เธอมองเขาความรู้สึกกลับซับซ้อน เหมือนว่าความรักแอบแฝงอยู่ใต้ผิวของความจำเป็น เสียงระเบิดไกลๆทำให้ห้องสั่น แก้วบนโต๊ะกระเด็นและแตกเป็นเสียง เธอสะดุ้งหัวใจเหมือนหยุดเต้น ฝุ่นและกลิ่นควันลอยเข้ามาในร้าน สายตาของเขาจับมือเธอแน่น เสียงคนวิ่งและตะโกนดังขึ้นจากด้านนอก ในชั่ววินาทีหนึ่งเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหายใจได้ ภาพของสงครามความกลัวและความรักปนกันในหัว ร่างกายเธอสั่นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาโน้มตัวมาข้างหน้าใบหน้าของเขาใกล้จนเกือบสัมผัส แต่สายตาเธอกลับมองไปที่เงาของชายหนุ่มที่ถือปืนอยู่ที่ประตู โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของมือเขา และความเย็นเยือกจากความไม่แน่นอนที่อยู่รอบตัว หัวใจที่เต้นแรงและมือที่จับกันแน่น สร้างความขัดแย้งระหว่างความรักและความกลัว เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทำให้ความเงียบแตกกระจาย อากาศหนาวเหน็บซึมเข้ากระดูก เธอต้องตัดสินใจทันที ระหว่างหลบภัยหรือยอมรับความจริงของความรัก ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนโลกทั้งใบรอคอยการเคลื่อนไหวครั้งเดียว สายตาของเขามองเธอด้วยความหวังและความกลัวผสมกัน และความรักที่เริ่มจากความจำเป็นเริ่มเติบโตอย่างช้าๆ เธอสูดหายใจลึกลมหายใจผสมกลิ่นควันและฝน มือของเขายังคงจับเธอแน่น แต่เธอรู้สึกถึงความไม่แน่นอนข้างหน้า เสียงฝีเท้ากระซิบเข้ามาใกล้กว่าที่คิด ฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงโลหะกระทบพื้นดังก้องในร้าน หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะแตกออก มือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น ความอบอุ่นของเขาเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอสงบได้ เงาของชายหนุ่มในประตูค่อยๆชัดขึ้น ดวงตาของเขาเย็นชา ปืนส่องประกายในแสงไฟสลัว เธอแทบหยุดหายใจ เขาก้มลงกระซิบเบาๆ อย่าขยับ เสียงของเขาแข็งแรงแต่แฝงความกังวล เธอพยายามพยักหน้าแต่ร่างกายสั่นไม่หยุด ฝนข้างนอกยังคงตกหนัก หยดน้ำกระแทกหน้าต่างดังเป็นจังหวะ เหมือนโลกทั้งใบกำลังเต้นรัวไปพร้อมกับหัวใจของเธอ สายตาของเขาไม่เคยละจากเธอ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ทันใดนั้นเสียงระเบิดอีกครั้ง ฝุ่นควันฟุ้งกระจายเข้ามาในร้าน แสงไฟกระพริบเธอแทบมองไม่เห็นทาง มือของเขายังคงรัดมือเธอแน่น เหมือนเป็นเส้นทางชีวิตเดียวที่เธอสามารถยึดถือได้ ชายหนุ่มที่ถือปืนก้าวเข้ามาใกล้ แต่สายตาของเขากลับหยุดชะงัก เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนเกือบจะระเบิด เธอรู้สึกถึงกลิ่นเหงื่อและควัน ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวเต็มที่ หัวใจเธอเต้นรัว และในวินาทีนั้นเธอเข้าใจความรู้สึกทั้งหมด ความรักที่เริ่มจากความจำเป็น ได้กลายเป็นสิ่งที่แท้จริงและลึกซึ้งที่สุด เขาก้มลงมองตาเธอ ใบหน้าของเขาใกล้จนเธอแทบสัมผัสได้ถึงลมหายใจ โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงทุกภาพทุกความกลัวถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเดียว ความรัก แต่เสียงปืนดังขึ้น ความตึงเครียดระเบิดเป็นจังหวะเดียว เธอหลบเข้าไปในอกเขา ร่างกายอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฝนยังคงตกลงมา แต่หัวใจของเธอไม่เย็นชาอีกต่อไป ทันใดนั้นชายหนุ่มที่ถือปืนล้มลง เลือดแดงสดกระจายบนพื้น ทุกอย่างหยุดชะงัก เธอไม่สามารถพูดหรือขยับได้ สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ มือของเขากุมมือเธอแน่น น้ำตาไหลลงบนแก้มของเธอโดยไม่รู้ตัว เสียงฝนกลิ่นควันความชื้นและความรักทั้งหมดปะปนกัน เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นความหวาดกลัวและความหวังในเวลาเดียวกัน ร่างกายเธอสั่นแต่หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความรักที่เกิดจากการตกลงแบบปลอมๆ ตอนนี้กลายเป็นความรักแท้จริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เขากระซิบข้างหูเธอ ฉันอยู่ที่นี่กับเธอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โลกอาจแตกสลาย แต่เราจะอยู่ด้วยกัน สายตาของเธอจับจ้องเขา รู้สึกถึงแรงใจและความกล้าหาญ ทุกความกลัวถูกแทนที่ด้วยความรักที่แข็งแกร่ง ฝนยังคงตก เสียงระเบิดจางลง แต่หัวใจของพวกเขาเต้นพร้อมกัน เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรสามารถแยกพวกเขาได้ ความรักที่เกิดจากความจำเป็น ได้กลายเป็นความรักที่แท้จริง และแม้ว่าสงครามจะยังไม่จบ แต่พวกเขาได้พบความสงบในอ้อมกอดของกันและกัน ฝนยังคงตกหนักจนมองไม่เห็นถนนด้านนอก หยดน้ำกระแทกหลังคาโลหะเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นโคลนและควันปะปนกันจนทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เขายังคงกุมมือเธอแน่น เหมือนพยายามบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่ปล่อยมือ เสียงก้าวเท้าที่กระซิบใกล้เข้ามา ทุกคนในร้านเงียบกริบ เหมือนโลกทั้งใบรอคอยการเคลื่อนไหวครั้งเดียว หัวใจเธอเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอก มือของเขากุมมือเธอแน่นขึ้นอีก ความอบอุ่นของเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพียงอย่างเดียว ทันใดนั้นเสียงปืนจากด้านนอกดังขึ้น กระจกสั่นเป็นจังหวะ ฝุ่นควันฟุ้งเข้ามาในร้าน ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ เหมือนจะสื่อว่าทุกอย่างจะปลอดภัยตราบที่ยังอยู่ด้วยกัน เธอสูดลมหายใจลึก ลมหายใจผสมกลิ่นฝนและควัน ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัว เธอสัมผัสถึงแรงสั่นจากพื้นเท้าที่กระแทก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และในชั่ววินาทีหนึ่งเธอรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ระหว่างความหวาดกลัวและความรัก เขาก้มลงมองตาเธอ ใบหน้าของเขาใกล้จนเธอแทบสัมผัสถึงลมหายใจ โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงทุกภาพทุกความกลัวถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเดียว ความรัก ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้ง เพดานสั่นสะเทือนเศษกระจกตกลงบนพื้น ฝุ่นควันคลุ้งเต็มห้อง เธอสะดุ้งเขากุมเธอแน่น เสียงฝีเท้าที่วิ่งหนีอยู่ด้านนอกทำให้ทุกอย่างเหมือนความฝันร้าย ชายหนุ่มที่ถือปืนปรากฏตัวอีกครั้ง แต่สายตาของเขาหยุดชะงักเมื่อเห็นพวกเขา หัวใจเธอแทบหยุดเต้น และในวินาทีนั้นเธอเข้าใจว่าความรักของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัวอีกต่อไป มันเกี่ยวข้องกับชีวิตและความตาย เขากระซิบข้างหูเธออีกครั้ง ไม่ต้องกลัว เราจะอยู่ด้วยกัน สายตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจ หัวใจของเธอเริ่มสงบ แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเสียงอีกหนึ่งระเบิดทำให้ผนังสั่น แสงไฟดับไปชั่วคราว เธอแทบมองไม่เห็นอะไร แต่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของมือเขา และความหนักแน่นของร่างกายเขาที่ปกป้องเธอ ฝนยังคงตกลมหนาวซัดเข้ามาในร้าน เสียงวิ่งเสียงตะโกนและเสียงระเบิดรวมกันเป็นความวุ่นวาย แต่เธอไม่เคลื่อนไหว เพราะสายตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ หน้าแนบหน้าของเธอ เธอสัมผัสถึงลมหายใจและหัวใจที่เต้นพร้อมกัน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเลือนหายไป ความกลัวความหวาดระแวงและความเจ็บปวด ถูกแทนที่ด้วยความรักที่แข็งแรงและแท้จริง เสียงฝีเท้าเริ่มถอยไป ควันเริ่มจางลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ หัวใจของเธอยังเต้นแรง และในใจเธอรู้ว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะพังทลายอย่างไร พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน ในความมืดมิดเธอหันไปมองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความรัก เขาเช็ดน้ำตาของเธอ และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แม้ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความรักของพวกเขาแข็งแกร่งที่สุด ฝนยังคงตก แต่ในหัวใจของเธอรู้สึกถึงความสงบ แม้สงครามจะไม่จบ แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความโหดร้าย ความรักของพวกเขาเป็นสิ่งเดียวที่แท้จริง เป็นที่พักใจ และเป็นแรงผลักดันให้ต่อสู้และอยู่รอด เธอแนบหน้าเข้ากับอกเขา ฟังเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกัน เสียงฝนเสียงระเบิดและความกลัว ทั้งหมดกลับกลายเป็นเพลงเดียวที่เต็มไปด้วยชีวิต ความรักที่เกิดจากข้อตกลงปลอมๆ ตอนนี้กลายเป็นความรักแท้จริง และไม่มีอะไรสามารถพรากพวกเขาออกจากกันได้ ฝนยังคงโปรยปรายลงมาจากฟ้า กระแทกพื้นดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นควันและโคลนเข้าผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงระเบิดไกลๆสลับกับเสียงฝีเท้าของผู้คน โลกทั้งใบเหมือนสะเทือนจากทุกด้าน เขายังคงกุมมือเธอแน่น แรงรัดมือเหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ย เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นแต่หัวใจยังเต้นแรง ความกลัวและความรักปะปนกันจนแทบไม่แยกออก เสียงก้าวเท้าใกล้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนใครบางคนกำลังตามพวกเขาอยู่ เธอหันไปมองมุมหนึ่งของร้าน เห็นเงามืดของชายคนหนึ่งถือปืน ร่างเขาแข็งทื่อ แต่สายตากลับเย็นชา เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอ อย่าขยับ และมือของเขายังคงรัดมือเธอแน่น หัวใจเธอเต้นรัว กลัวว่าการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยอาจนำมาซึ่งหายนะ เสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้ง ฝุ่นควันฟุ้งเข้ามาในร้าน แก้วกาแฟแตกกระจายบนพื้น เสียงกระจกแตกก้องกังวาน ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่เขาไม่ปล่อยมือเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ สายตาที่จับจ้องเธอทำให้เธอรู้สึกมั่นใจ แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่เธอรู้ว่าเขาจะปกป้องเธอ ทันใดนั้นเสียงวิ่งและตะโกนดังขึ้นจากด้านนอก ชายหนุ่มที่ถือปืนปรากฏตัวอีกครั้ง แต่เขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ เหมือนมีสิ่งใดบางอย่างหยุดเขาไว้ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น แต่แรงกุมมือของเขาทำให้เธอสงบลง ฝนซัดแรงขึ้น ลมหนาวทำให้เสื้อผ้าเปียกชุ่ม แต่เธอรู้สึกอบอุ่นจากร่างเขา สายตาที่สบกันเต็มไปด้วยความรัก ทุกความกลัวเริ่มจางหายไป เขาโน้มตัวลงมากระซิบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ด้วยกัน ความรักของเราไม่เปลี่ยนแปลง น้ำตาไหลลงบนแก้มเธอ ร่างกายสั่นแต่หัวใจมั่นคง เสียงฝีเท้าค่อยๆถอยไป ฝุ่นควันเริ่มจาง โลกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นเสียงระเบิดใกล้เข้ามา เพดานสั่นสะเทือนเศษกระจกตกลงบนพื้น เธอหลบเข้ากับอกเขา เขากุมมือเธอแน่น เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวในความวุ่นวายนี้ เธอมองเข้าไปในดวงตาเขา เห็นความรักความกลัวและความหวังผสมกัน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ความอบอุ่นของร่างกายเขาทำให้เธอมั่นใจ แม้ว่าสงครามจะยังไม่จบ ฝนยังคงตก เสียงระเบิดค่อยๆลดลง แต่หัวใจของพวกเขายังคงเต้นแรง ความรักที่เริ่มจากข้อตกลงปลอมๆ ตอนนี้กลายเป็นความรักแท้จริง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน เสียงฝนเริ่มซาลง แสงอาทิตย์ส่องลอดเมฆสีเทา ร้านกาแฟที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันและรอยแตกเงียบสงบ อากาศเย็นแต่เต็มไปด้วยความสดชื่น เธอยืนอยู่ข้างเขา มือของเขายังคงจับมือเธอแน่น เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ย ทุกอย่างที่พวกเขาผ่านมาทำให้หัวใจของเธอมั่นคง เสียงนกร้องจากต้นไม้ใกล้ร้าน กลิ่นดินเปียกและความชื้นจากฝนทำให้รู้สึกสดชื่น พวกเขามองตากัน และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ไม่ต้องพูดอะไร ทุกอย่างอยู่ในสายตา เธอเอียงหัวซบไหล่เขา รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง ความรักที่เริ่มจากข้อตกลงปลอมๆ ตอนนี้กลายเป็นความรักที่แท้จริงและมั่นคงที่สุด เขากระซิบเบาๆ เราจะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ไม่ว่าอุปสรรคใดจะเข้ามา เราจะไม่แยกจากกัน เธอพยักหน้า น้ำตาไหลออกมาแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข ความทุกข์ความกลัวและความสูญเสีย ทุกอย่างผ่านไปแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่คือความรักที่แท้จริง พวกเขาออกจากร้านด้วยกัน ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดส่องกระทบหยดน้ำบนพื้นเปียก โลกเหมือนเริ่มต้นใหม่ แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่กลัวอีกต่อไป เธอจับมือเขาแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง พวกเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน แม้จะมีความไม่แน่นอน แต่ความรักของพวกเขาเป็นสิ่งเดียวที่มั่นคงที่สุด และในที่สุด สงครามอาจไม่จบลงในทันที แต่หัวใจของพวกเขาได้พบความสงบ ความรักที่เริ่มจากข้อตกลงปลอมๆ ตอนนี้กลายเป็นนิรันดร์ ฝนที่เคยตกหนัก ตอนนี้กลายเป็นสายรุ้งเหนือฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความรัก และการเริ่มต้นใหม่ พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น จับมือกัน และเงยหน้ามองฟ้า พร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งไปด้วยกัน